เราในฐานะผู้ที่เชื่อพระเจ้าไม่สนับสนุนการให้เสรีภาพเรื่องการค้าบริการทางเพศ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอทักทายท่านผู้ชมและพี่น้องทุกๆท่านนะครับวันนี้เนี่ยผมจะกลับมาหักล้างผู้ที่สนับสนุนให้มีเสรีภาพเรื่องการค้าบริการผมมีคำถามครับพวกท่านเนี่ยคิดว่าการค้าบริการเป็นทางเลือกใช่หรือไม่ผมคิดว่าคำตอบเนี่ยมันหลากหลายแน่นอนแต่สำหรับผมในฐานะมุสลิมแน่นอนครับเราเนี่ยนะมีความเชื่อที่ว่าการผิดประเวณีเป็นข้อห้ามทุกกรณีเอาเถอะครับเราจะมาหักล้างกันด้วยวิธีแบบสังคมศาสตร์เราไม่ได้ใช้คัมภีร์หรือว่ากิตาบเนี่ยในการหักล้างพวกท่านเนี่ยต้องเข้าใจกันด้วยพวกเราทุกคนเนี่ยต่างได้ยินเกี่ยวกับผู้หญิงแล้วก็สาวๆที่อายุยังไม่มากนะที่ถูกบังคับเข้าสู่ระบบการค้าบริการซึ่งพัวพันกับ human trafficking หรือการค้ามนุษย์ที่เป็นสิ่งชั่วร้ายมากๆซึ่งพวกเราเนี่ยต่างเฝ้าระวังและสลดใจเมื่อได้ยินเรื่องดังกล่าวอยู่เสมอแล้วหากสตรีที่ไม่ได้ถูกค้าขายล่ะโดยเขาเลือกที่จะทำอาชีพนี้เองโดยที่คนเนี่ยเชื่อว่าเป็นเสรีภาพของเขาเมื่อเรามาดูที่วิจัยตลอดหลายปีที่ผ่านมาและการสนทนากับสตรีที่ทำอาชีพนี้หลายพันคนทั่วทั้งโลกมันจะทำให้เราเห็นภาพที่ต่างออกไปและการค้าบริการเหล่านี้สามารถที่จะได้รับการสาธยายที่ตรงไปตรงมามากขึ้นก็คืออาชีพนี้เป็นทางเลือกจากตัวเลือกที่มีน้อยมากหรือไม่มีเลยของคนคนหนึ่งสตรีเลือกที่จะเข้าสู่ระบบการค้าบริการจากสถานะของเขาและสภาพของเขาที่อ่อนแอและหลายคนก็เป็นคนที่อายุไม่มากเราอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นทางเลือกที่ได้รับอิทธิพลอย่างหนักจากการถูกล่วงละเมิดและข้อความที่ถูกโฆษณาชวนเชื่อผ่านสื่อและวัฒนธรรมตลาดหรือ pop culture ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสื่อว่าคุณค่าแรกของสตรีคือเสน่ห์ดึงดูดทางเพศซึ่งสตรีหลายคนผู้ที่เป็นผู้ค้าบริการก็มาจากครอบครัวที่แตกสลายโดยความยากจนแล้วก็เกี่ยวพันกับยาเสพติดหรือปัญหาทางจิตเวชที่ครอบครัวนั้นต้องประสบซึ่งหลายคนก็มาจากภูมิหลังนะครับที่เป็นคนไร้บ้านไร้พ่อแม่เป็นผู้ลี้ภัยหรือมาจากการด้อยโอกาสทางสังคมด้านอื่นๆมีอดีตผู้ค้าบริการคนหนึ่งได้เขียนเกี่ยวกับสภาพความรู้สึกในการเลือกทำอาชีพนี้เธอกล่าวว่าเมื่อฉันนึกถึงทางเลือกของฉันฉันมีเพียงความคิดที่ว่ามีบุรุษอยู่รอบๆตัวและในตัวของเราหรือคิดแต่เพียงการเป็นผู้ไร้บ้านอันหิวโหยที่จะต้องเลือกดังนั้นเนี่ยการค้าบริการมักจะคาบเกี่ยวกับผู้ที่อ่อนแอที่สุดในสังคมที่ไร้การเหลียวแลซึ่งสภาพเนี่ยบังคับให้บุคคลเนี่ยนะที่ต้องประสบความขมขื่นในชีวิตเนี่ยต้องใช้เรือนร่างเพื่อเป็นความหวังของชีวิตที่ดีขึ้นหรือเพียงแค่การเอาตัวรอดไปวันๆถ้าหากนี่เป็นโฉมหน้าที่แท้จริงของการค้าบริการมันจึงทำให้เราพูดได้อย่างเต็มปากว่าการค้าบริการไม่ใช่ช้อยส์ไม่ใช่ทางเลือกโดยเฉพาะถ้าเราแคร์ในศักดิ์ศรีแห่งความปลอดภัยและอำนาจบนเรือนร่างของสตรีรวมไปถึงผู้ที่อายุยังไม่มากเราจะต้องต่อสู้ให้โลกใบนี้ปราศจากการค้าบริการและให้ทางเลือกที่แท้จริงเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถเอาตัวรอดในชีวิตของเขาได้เรากำลังเรียกร้องคุณให้ยืนหยัดในเรื่องนี้กันนะครับผมเนี่ยวิพากษ์มาเยอะแล้วเพื่อทำให้การวิพากษ์ของผมมีน้ำหนักมากขึ้นผมก็จะยกวิจัยมาสักตัวสองตัวนะครับเพื่อยืนยันว่าคนที่ให้เสรีภาพการค้าบริการเนี่ยเข้าใจผิดมีการศึกษาชิ้นหนึ่งโดยใช้ข้อมูลจาก หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ประเทศ พบว่าผู้ที่ค้าบริการอย่างถูกกฎหมาย จะต้องเผชิญกับอุบัติการณ์ของการค้ามนุษย์ที่ไหลเข้ามามากขึ้น ซึ่งอ้างอิงมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Does Legalized Prostitution Increase Human Trafficking ในหน้าที่ เจ็ดสิบหก และอีกตัวหนึ่งนะครับ การวิเคราะห์เชิงปริมาณอีกประการหนึ่งรายงานในทำนองเดียวกันว่า การค้าบริการแพร่หลายมากที่สุดในประเทศที่การค้าบริการถูกกฎหมาย อ้างอิงจาก The Law and Economics of International Sex Slavery Prostitution Law and Trafficking for Sexual Exploitation หน้าที่ แปดสิบเจ็ด เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ ไม่น่าจะจบเพียงแค่คลิปนี้ ผมน่าจะทำ อี พี ถัดไปนะครับ โดยที่เราจะยกข้อมูลทางวิชาการ และก็การวิพากษ์ของผมเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีก รอติดตามใน อี พี สอง นะครับ แล้วพบกัน Read the Truth.